สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสวัสดีกันสู่สุขคนพี่น้อง มื้อนี้เปิดอันนี้ขึ้นก็สิเห็นนั่นยายบลนั่น เฮ็ดหยังล่ะบัดนี้แพ็คของ พี่น้องยายบลสิ เตรียมแพ็คอันนี้แล้ว นะคะ เป็นปลาช่อนแดดเดียวพี่น้อง อันนี้เป็นปลาช่อนแดดเดียวที่ยายบลตากมื้อนี้นะคะ ตากมื้อนี้ อันนี้เป็นปลาทูน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งนะคะ แมงดานะคะ ตัวนี้เป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้งแบบแมงดาบ่พอออเดอร์นะคะ พี่น้องวันนี้ ออเดอร์สั่งมา 8 กิโลนะคะ เฉพาะแมงดา 8 กิโลแล้วก็ธรรมดาอีกนะคะ แล้วก็เป็นกระปุกอีกนะครับกระปุกอะ ครึ่งโหลนะคะครึ่งโหลบ่พอมื้อนี้ยายบลเฮ็ดบ่พอ กะคนก็จังว่าเนาะพี่น้องเนาะลบซ้ายลบขวาก็จักสิเฮ็ดแนวใดแหน่ก็เลยอ่ะเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อย อีก 4 กิโลอีก 4 กิโลกับ ปลาร้าบองกับอันนี้ก็เป็นว่าวันจันทร์ยายบลจังสิส่งนะคะมื้ออื่นจะเอาของจะเอา ปลาแดดเดียวกับปลาย่างแล้วก็น้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทูชุดนี้ไปส่งก่อนนะคะจังสิ มาเฮ็ดอีกชุดหลัง นะคะ ไปส่งของแล้วก็ซื้อของเขามาพร้อมเฮ็ดพร้อมนะคะก็จะประมาณรวบรวมได้ก็สิเป็นวันจันทร์นะคะยายบลจังสิส่งให้เพิ่นได้เนาะแบบว่าเอาใจเย็นๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่รีบร้อนแบบว่า คือเฮา ทำแบบประณีตด้วยนะคะ ใส่ใจแล้วก็เรื่องความสะอาดแล้วก็มั่นใจยายบลยังค่อยส่งนะคะ อันนี้เป็นปลาแดดเดียวใส่นี่นะคะ พี่น้องใส่นี่ได้หลายได้หลายเด้อพี่น้องเด้อครึ่งกิโลนี่ได้หลายนะคะ อันนี้ก็เพิ่นสั่งมาแหละ เดี๋ยวยายบลจะ สั่งให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะคะว่า มันสิได้จักโตต่อกิโลนะคะ ก็แห้งประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แห้งประมาณนี้ หนึ่งสองสี่แล้วนะคะสี่ห้า หก หกนี่ไปโลครึ่งโลกว่าแล้วเจ็ด แปด เก้า นะคะ10 11 12 13 13โตเด้อพี่น้องแล้วยายบงก็จะเติมอีกแบบนี้ไปอีกขีดหนึ่งนะคะ อีกขีดหนึ่งเลยเด้อนี่เห็นบ่พี่น้อง ขีดหนึ่งอ่อนๆ อันนี้ คือ1 กิโลนะคะพี่น้อง1 กิโลเบิ่งยายบลสินับให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ พี่น้อง ยายบลจะนับให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะ อันนี้คือ1 กิโลนะคะ1 กิโล600 บาทนะคะ ตัวนี้600 บาท ตึงเด้อหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า 10 11 12 13 14ได้14ตัวเด้อพี่น้องได้14ตัว14ตัวนี่600 บาทนะคะ พี่น้อง นี่บนจะเฮ็ดเป็นแพ็คครึ่งเด้บัดนี้เฮ็ดเป็นแพ็คละครึ่งกิโล เฮ็ดเป็นแพ็คครึ่งกิโลนี่คือมันง่ายต่อการที่ นี่พี่น้อง มันง่ายต่อการที่เฮา แพ็คแล้วก็จัดส่งนะคะพี่น้อง อันนี้อีกครึ่งนี่ อันนี้อีกครึ่งพี่น้องที่เหลืออยู่นี่อีกครึ่ง นี่ที่เหลืออยู่นี่อีกครึ่งโลเห็นบ่นี่ มันได้น้อยๆเด้ นี่ที่เหลืออยู่นี่อีกเป็นครึ่งกิโลพี่น้องครึ่งกิโลนี่300 บาทเห็นบ่นี่ว่ามันได้น้อยๆพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่ได้10ได้7โต เพราะว่า โลหนึ่งได้โลหนึ่งยายบนแถมให้โลหนึ่งได้14โตแม่นบ่ นั่นล่ะพี่น้อง600 บาทนี่คือยายบนเอาอันนี้ออกเบิดเลยเด้เห็นบ่พี่น้อง จะไม่มีก้างจะไม่มีหัวเลยนะคะเอาออกเบิดอันนี้ดำๆนี่คือเส้นเลือดของเขาเด้นี่พี่น้องนี่เส้นเลือดเขาดอก นะเส้นเลือดเขาตัดตัวใดเวลาเขาตัดก้างตัดยังอ่ะเส้นเลือดมันแตกมันก็จะออกดำๆนิดนึงตรงยังสีบ่เป็นหยังนะคะไม่มีปัญหา อันนี้อ่ะเดี๋ยวยายบนก็จะแพ็คนะคะตัวนี้ จะแพ็คเพิ่นสั่งมาแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่า ก็จะมีเหลือแน่อยู่ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งเข้ามาสำหรับปลาแดดเดียวปลาช่อนแดดเดียวหรือว่าปลาช่อนย่างเนาะ นี่อันนี้ก็ได้อีกครึ่งโลนะคะอยู่ในนี่ครึ่งโลนี่บ่แม่นน้อยๆนี่บ่แม่นน้อยๆตั้งหลายตัวพี่น้องมึงดู นี่ หลายตัวเลยทีเดียวนะคะที่เหลืออยู่นี่300 บาทนะคะพี่น้องครึ่งกิโล ครึ่งกิโล หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดตัวนี้ได้อันนี้ได้8ตัวนะคะพี่น้องอาจจะใส่ไรลดเลียกันน้อยหนึ่งสิเนาะ ได้8ตัวอันนี้นะคะอยู่นี่นี่แค่โลครึ่งพี่น้องเบิ่งดูเต็มนี่นี่โลครึ่ง ผู้ใดสนใจอยากได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อซ้ำยายบนอยู่ซ้ำยายบนอยู่ยายบนก็จะเฮ็ดให้นะคะก็จะทำให้วิ่งหามาทำให้เนาะอ่ะเดี๋ยวยายบนแพ็คตัวนี้ก่อนพี่น้องเปิดพัดลมก่อนบ่ไหวอันนี้ยายบนปิดเพราะว่าหยังอันยายบนปิดมันเวลาเฮาอันนั้นน่ะเสียงมันเข้า เสียงพัดลมมันเข้าลมมันเข้าในไม้ในไอ คลิปของยายบนเนาะพี่น้อง โอ้ยเมื่อยอยู่เด้อพี่น้องเมื่อยแต่ก็มีความสุขแต่ก็ดีใจนะคะที่มันมีรายได้เนาะ ที่มันมีรายได้ที่มันเป็นรายได้ที่เฮาเฮ็ดมา นี่พี่น้องยายบนอุปกรณ์ของยายบนมีครบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยถุงเฮาก็ใส่ถุงซีลอย่างดีนะคะ สำหรับ ปลานี่ ยายบล ใส่ถุงซีล มันจะมีสองขนาดพี่น้องถุงซีลยายบลจะมีสองขนาด มีขนาดใหญ่ ถ้าปลาใส่ใหญ่อีหลียายบลก็จะใส่นี่นะคะใส่ใหญ่ แล้วก็จะเป็นไซส์รองลงมาก็จะเป็นตัวนี้นะคะพี่น้อง เดี๋ยวยายบลจะลองใส่เบิ่งว่าจะใส่ใดมันสิเหมาะ เอา เปิดพัดลมก่อนพี่น้องฮ้อนแฮงอุ้ย โอเคเสร็จแล้ววันนี้เอาอยู่ในนั้นเอาออกมาไปล่ะ อยู่ในเตาไฟ ฮะ แสดงว่ามึงยกแสดงว่ามึงยกมาเลย โอ้บ่ต้องเอาออก นี่เป็นปลาย่างพี่น้อง อยู่ในไฟอยู่ในไฟมันมีอีกถาดหนึ่งอยู่มันมีอีกอันหนึ่งที่
ไฟจนว่าดับเบิด
เอาดับเบิดอยู่แต่ว่าไอ้อันนี้ไงเฮ็ดอัน พึ่งไอนั่นมันดีไอฮ้อนมัน ปลาช่อนแดดเดียว ปลาย่างจังเสียพี่น้องนี่เขาก็เฮ็ดส่งให้ลูกค้า ปลาย่างนี่มีแต่ใส่กำลังงามเลยพี่น้องเบาเบา เบาเพราะว่า อีหยังเฮาหัวมันออกเอาหัวเอาหยังออกสินะพี่น้องเบิ่งยายบลจะสั่งให้เบิ่งเด้อ ว่า โลหนึ่งนี่สิได้หลายบ่ เนาะ บ่นี่ โลหนึ่ง ไว้ยายบลวางก่อนวางกล้องก่อนพี่น้อง โอ้ยพัดลมกับเข่ากล้อง พัดลมกับเข่ากล้องยายบล วิดีโอยายบล อันนี้เขาติเตรียมส่งมื้ออื่นนี่พี่น้อง แต่ยังมีเหลืออยู่ดอกพูดถึงว่า นะแต่ยังมีเหลืออยู่ พี่น้อง ปลาตัวงาม ปลาตัวจังไหน ปื๊ดอุ้ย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  เดี๋ยวผมจะสั่งให้ดูตอนนี้ก็ยังบ่พอโลอยู่เด้อพี่น้อง ดู เป๊ะเลย เป๊ะเลยอ่ะนี่ผมก็จะเติมไปอีก ก็สิประมาณนี้โอ้ยเนาะ เติมพี่น้อง นี่ยายบุญก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องนี่เด้อนี่ นี่โอ้ปิดพัดลมก่อนพี่น้อง นี่ประมาณนี้เลยนี่โลหนึ่งเห็นบ่ โลหนึ่งยายบุญก็สิเลยไปหน่อยหนึ่ง เบิ่งโลหนึ่งมานี่พี่น้อง เบิ่งโลหนึ่งเด้อโลหนึ่งยายบุญสิเอาออกให้เบิ่ง ยายบุญสิเอาออกให้เบิ่ง 1 2 สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง โอ้ย อันนี้คือ 1 กิโลนะ พี่น้อง 1 กิโล 800 บาท 800 บาท อันมันบ่ได้ไหม้เด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่ได้ไหม้ดอก ตัวจริงมันจะออกน้ำตาลเลยนะคะ ตัวนี้ตัวจริงจะออกน้ำตาลเลย พี่น้องเบิ่งดู ปื๊ด ได้จักโตบัดนี้พี่น้องว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 ได้ 16 โตพี่น้อง โอ้ สุดยอด อันนี้มันบ่แม่นไหมเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่แม่นไหมเด้ อันนี้มันจะเป็นเลือด เส้นเลือด เบิ่ง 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 เห็นหลายครับบ่ ถาดหนึ่ง จะโตงามๆ ประมาณนี้เลยพี่น้อง บัดนี้ยายบลเฮ็ดแล้วแล้ว สำหรับตัวนี้ยายบลทำเสร็จแล้วพี่น้อง งามบ่ อันยายบลหันหลังมันใส่ หันหน้ามันใส่กัน เพราะว่าหยัง อันย่านมันปักถุงแตก ย่านบนตรงข้างมันปักถุงแตกพี่น้อง ถุงบักใหญ่พุ่นน่ะ หนักอึ้งตึง ยัดอยู่ในนี่ล่ะ ยัดอยู่นี่ล่ะ ยายบลเฮ็ดถุงละเคิ่งกิโลกว่าๆ พี่น้อง 6 ขีด อันนี้ 6 ขีดเลย ทั้งแจกทั้งแถม อันนี้จักเท่าใดขีด อันนี้ก็เกือบ 6 ขีดยังน้อยหนึ่ง อ่ะ ตัวนี้ก็สิ ตัวนี้ก็ยังนิดนึงคือกัน แต่ว่าตัวหนึ่งนั่นได้ 6 ขีดเต็มเป๊ะ เอา นี่ล่ะ ผู้ใดอยากได้สั่งมาบัดนี้พี่น้อง เอาละ ยายบลไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้พี่น้อง อันนี้คือการสาธิตให้เบิ่งนะคะ ในการแพ็คของสั่งของเฮ็ดของขายของยายบลเนาะ อันนี้เป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมสำหรับยายบลล่ะพี่น้อง อุปกรณ์ยายบลก็มีเบิดทุกอย่างนะคะพี่น้อง เห็นบ่ เครื่องปั่น เครื่องปั่น เครื่องซีลตาชั่ง เครื่องคงเครื่องถุงพงถุงแพ็คมีเรียบร้อยพี่น้อง อ่ะ ตามนั้นแหละ ยายบลไปหากินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อยแล้ว